ได้อะไรอ่ะ
ได้ไอไอสีเขียวธรรมดาครับเอาเรื่องมา
<laughs>
<laughs> รู้ว่ามีอะไรอ่ะ
ก็ F น่าจะบล็อก
โอเค
ที่ขวามันหนัก
นี่เนี่ยเหรอ
ที่ซ้ายรัว
เฮ้ยสไตล์
มันรอบแรกไม่ได้ต่อย
สไตล์หมัดเบาวะเนี่ยครับอ่ะเนี่ยเนี่ยนี่นี่ ดูท่านั้นก็รู้ เฮ้ยเฮ้ย นี่อ่ะอุ้ย เอ้ย
อันนี้คือ perfect dodge ก็คือหลบจังหวะเป๊ะไม่สามารถกันตอนระหว่างโดนต่อยได้
นี่อ่ะไม่ไม่ไม่อ่ะ
มันกันระหว่างโดนต่อยได้
นี่อ่ะอุ้ย
อันนี้ เอ้ย
นี่อืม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 
เอ้ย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 
อะไร
อันนี้
เนี่ยเนี่ย นี่อ่ะอุ้ยอะไร
อันนี้
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย เอ้ย
โอ้ย แล้วมัน
แดนหลบดี
มันหลบยังไง เอฟ ใช่ไหม
spacebar spacebar F กันถ้าเห็นตัวแดงอะให้กด spacebar เลย
นี่
เออ
นี่ นี่ นี่
เออ
เนี่ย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 
เออ
เอาดิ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 
ว่า
เอาดิมามี ต่างคนต่างหลบเลยเอ้ยนี่ นี่นี่เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าหน้าจอเทาแสดงว่าโดน perfect และ
เอ้ยและ ไอ้เหี้ยนี่หลบหลบอะไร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 
อะไร อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรา stamina หมดเลยนะด้านบนอ่ะเห็นปะถ้าเล่น stamina หมดจะติดตันแบบอืม
เนี่ยนี่
เนี่ยถ้า
นี่ ไม่นะดี เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไร ที่ใกล้ stamina หมดให้ถอยออกแบบนี้
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมอ่ะ นั่งรอเลย อ๋อ นี่
โย
เอ้ย อะไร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 
โอ้ย อืม
โอ้
อืม
โอ้
มันน็อกได้ประมาณสองรอบอะ อันนี้รอบแรกแล้ว แล้วน็อกได้อีกรอบหนึ่งแล้วรอบต่อไปเป็นรอบสุดท้ายแล้วเกรดด้านล่างมีเกรดติดด้วยนะเป็นเปอร์เซ็นต์วงกลมอะ
โอเค
แล้วก็ถ้าจะ perfect dodge อะมันต้องหันไปมันต้องแดบไปทางเดียวสมมติถ้าเบียวตีมาทางขวาผมต้องแดบไปทางขวาแล้วตรงจังหวะมันถึงจะ perfect dodge เป็นหน้าจอเทา ก็คือการันตีหนึ่งฮิต เนี่ยแบบนี้เห็นปะ ตีขวาผมก็ต้องหลบไปซ้ายมันจะไปฝั่งเดียวกัน ไม่ให้รังแกแล้วรังแก
โอ้ย เอ้ย
รังแก รังแก อืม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 เกาะกับแตกละ
เอ้ย
เกาะกับแตกละ เกาะกับแตกละเกาะแตกละ
โอ้ย
นี่ทำไมอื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 ม
โอ้
เก
ยเจอบอกหลักการต่อยเอาให้มัน
โดนอันเนี้ยไปดิ อืมเคโอ
เออ
เราทายแล้วต่อไปเราทาย
ไหวไหม ไหวหรือเปล่า
โลซี่
แกน่ะไม่มีทางชนะฉันได้หรอกนะ ฉันก็คือพ่อหนุ่มหมัดเมาอะ
โอ้โหลากาปรับ โหลากาปรับตัวแล้ว
อ๋อพี่ยังไม่มีท่าอะไรเลยนี่หว่าใช่ไหม อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวกดอะไรนะ free spin วัด
เนาะ
ไปกดอันนี้เฉยเลย สุ่มสุ่มไอ้นี่ สุ่มอิโมจิ แล้วกดออกไงวะ อ้าว
อ๋อ
<laughs> ก็คมเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
แดดทำไมแดดกอดเสียเปรียบนะน้องอืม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  อืมว้าววืด เนี่ยมันกันระหว่างตอนโดนตีได้นะ ต้องกันค้างดินั่นแหละ นั่นแหละเออ แอดเด้ระหว่างการค้างมันแดดได้ หนักกว่า อุ้ย what the heck
นี่นี่
อุ้ยอ่า stamina หมดแล้วไม่ดู
โอ้ย
stamina แล้วไม่ดู stamina อืม
What the heck แน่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  นี่
ละ
โอ้ย โอ้ย
ดึงเลย
โอ้ย
ดึงเลย ดึงเลยไม่ออก โดนต่อแล้วดิอืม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 
มาอีกทีนึง
ติดสนามติดสนาม
โอ้ย
<laughs> แดนไปไหนไม่ได้
โอ้ยเจียเล่นยากจริง
ง่ายนะแต่พี่เราต้องได้ท่าดีๆท่าที่พอช่วยเล่นได้
เอ็กซ์ต้าสี่ร้อยแคส
ได้เลย ไม่เงินเอง เบอร์
ไว้สองพันแล้วนี่
ก็ผมมันเป็นสไตล์ทองไง
ออกมา
แป๊บนึงแล้วผม ลองไปเอาอีกรหัสดีกว่า
โอ้ยเอาเรื่องมา
เอ้า สวัสดีค่ะใคร เดี๋ยวผมรู้วิธีเล่น โอเค เดี๋ยวเจอสายที่เราขาวสุดในโลกมนุษย์ เออ โอ้บางมาก เจ็บนะอืม อืม โอ้ <laughs> นาอยู่ได้นะ เฮ้ย หลอกเป็นด้วยเหรอ
โอ้ยไอ้เหี้ยละหมาหมดด้วย
<laughs>
ไหวหรือเปล่า
เดี๋ยวก็หลอกเป็นด้วยเหรอ
ไหวหรือไม่รู้กดมั่ว
กดกดที่ขวาแล้วคลิกซ้ายอ่ะขวาแล้วซ้ายพร้อมกันอ่ะ เห็นปะ มันการหลอก เดี๋ยวสายยับหน่อย
โอ้ย
เฮ้ย อันน่าจุกจุกหุ้ยกันได้เฉย อืม เกาะเกือบแตกหุ้ยว้าว อุ๊ แดม หุ้ยหุ้ยอันตีสดเอาเรื่อง <laughs> เดี๋ยว perfect dodge กันดิจะได้การันตีอันตี
โอ้ย
อะไร ตีมาดิ โอ้ โดนอีกแล้ว อุ้ย เล่นเยอะ
โอ้ย
เล่นเยอะไอ้ไม่โดนเต็มละ
ยังไหวอยู่อีก
ไอ เอออ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรเนี่ย
เป็นสายแดนไว้สุดในเกมอ่ะ
เนี่ย
อืมอืม อืม อ๋อพี่อ๋อถ้าศัตรูจะตีแล้วเราสามารถตีสวนได้มันจะเรียกว่าเคาน์เตอร์ มันจะตีแรงกว่าเดิม เออ เดี๋ยวรู้เปล่าว่าสไตล์เนี้ยมันมีสามสไตล์ในสไตล์เดียวนะ
ทรีนวันอะไรบ้าง
มีมีสายมันหนักสายหมัดเบาแล้วก็สายแดด ในสีม่วงเป็นสายหมัดเบา จะต่อยไวต่อยเร็ว แต่สายหมัดหนักก็รู้ๆกันอยู่ เป็นสีแดงแบบนี้
โอ้ย perfect dad อ่ะ
หมัดมันจะ มาก ก็สายแดดจะเป็นสีเขียวดิ จะแดดไว อืมเจ็บเปล่าเจ็บเปล่าเคาน์เตอร์ อุ้ยเจ็บเปล่า อุ้ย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 เดี๋ยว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 
ฮะ
ไม่ชอบมันตีตลอดเนี่ยฮะเราอะ อุ้ยโดนนี่เฮ้ย อย่ารอดี
โอ้ยมาแล้วอีกแล้วอะไรวะมันมานาไม่อัพมานาเยอะๆล่ะ นี่
เออ
โอ้ย
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
เอ้ย
อืม
ไม่อะไร เอ้ยอย่าผันติดปุ๊บสิ เอ้ยเอ้ย
เออ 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 อ้าฝันดีอุ้ยเดี๋ยวไม่ตาย
จี
เออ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 
รอ
เออ perfect dodge
รออันติเหรอ เอ้ยกันแล้ว
มันสิ เป็นไงอันนี้สายใหม่ล่าสุดในเกมสาย freedom อู้ผมได้ lucky case ว่ะศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาเรื่อง ขอทองขอทอง
อ่ะเอเอเอทองอะไรอะไรทอง
ไม่ทอง มันเป็นมันเป็นสนับมวย สามารถสุ่มได้กล่องละสามพัน
อันนี้คืออะไรกล่องอะไรอ่ะ
กล่องสุ่มสนับมวยเฉยแต่บางอันก็มีราคาขายได้ ถ้าพี่อยากได้ lucky crate อะไอ้แบบแบบถ้าเราจะจบเกมมันจะมีสุ่มให้ใช่ปะมีโอกาสได้ lucky crate จะการันตีสีม่วงขึ้นไปก็คือเหมือนเงินฟรีอะมันขายได้แล้วห้าพันหกพันนั่นแหละ <laughs> สลิกแบ็กเหรอ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วไม่ต้องมาดิกแมนแล้วเจนเจน
ยังไม่เคยสุ่มได้เลย
ลิกลิขสิทธิ์ ได้แต่ดานเดี๋ยวอย่าเพิ่งต่อยนะอย่าเพิ่งต่อยนะเดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดู เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว What the hell โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปก่อนข้อเพราะวอลมาเยอะแล้ว
โอ้ย
วอลมาเยอะแล้ว
อะไร เล่นมานาหมดเลยเหรอ
ก็ยัง ไม่ได้ขนาดนั้น โอ้
โอ้ย
ฝันดี เออ
เหี้ย เฮ้ยรอบนี้แม่งน็อกเร็วอ่ะ
อ่ะ
โอ้ย
ดูรายการตอนนี้
โอ้ย
บัดยาวดิ
โอ้ยเดี๋ยวอ่ะอืม อืม โอ้ย อืม โอ้ย
เป็นเยอะ
เละไปเลย
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยหมัดสั้น อุ้ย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 เมื่อกี้อันตราย
ไอ้อุตส่าห์ตั้งใจเล่น นั่งกัดฟันมา
เมื่อกี้อันตรายถ้าเคาน์เตอร์ไม่ได้อาจจะตายเอง
เอ้ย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 
อะไร
หลบกันไปหลบกันมา
เป็นงี้แหละ หรือเปล่า
รู้เปล่า รู้เปล่า
เฮ้ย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 
รู้เปล่า รู้เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ไม่เลือดเลือดอามน้อยไง
ใช่เรื่องมันน้อยมันเลยตายคาบล็อกได้ อืม
เอ๊ะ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 
เว้ย อืม
เอ๊ะเอ๊ะ
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไร
อุ้ย
อะไร อืม
อุ้ย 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 หมัดหนักจังเลยนะ
น้อยก็เลยสายมันหนัก
เล่นทีเพลย์
ไม่เผลอแล้ว คลิกซ้ายมันตีต่อเร็วๆได้นะ เฮ้ยเปา ฟันดี
น้อยคอไอ้นี่อันติเลย
ไงก็ถ้า perfect dodge การันตีอันตีไง
<laughs> เอ้ยสนุกดีสนุกดีเฮ้ยถ้ามีคนเขาบอกว่าให้เล่น part สองนี่เล่นไหม ถ้ามีคนบอกให้ทำ part สองจะทำไหมเล่นไหม
ได้
<laughs> เฮ้ย
แปดร้อย
ได้เวลาสุ่มสไตล์แล้ว Total เต่าเหรอ
อืม การหนาแต่ตีเบา หนามาก เดี๋ยวลองเล่นสายสแมนให้ดู การค้างไว้การค้างไว้ อันนี้มันหนักสุดแล้วนะ ต้องต่อยประมาณสองทีอ่ะกว่าจะแตก ถ้าปกตินี่คือทีที่สองนี่แตกไปแล้วนะเกาะปกติอะ
อะไรอะไรเนี่ยนี่คือนอกเวทีเหรอ
มันก็มีมวยแบบพวกนักเกียรติชอบเล่นนอกเวทีเหมือนกัน
แต่ว่าคนยืนรอแข่งไงนะมันต่อยกันเองนะ
ใช่ ใช่ บางทีก็โดนลุมได้นะ มวยข้างสนามอ่ะ เดี๋ยว ผมจะหลบอย่างเดียวผมจะไม่ต่อยเพื่อต้องการจังหวะให้ได้ อ้าวเน็ตปิง
เรื่องโคตรปั่นเลยติดลิขสิทธิ์โอ้จากสติ๊กแบ็กเนี่ย เยอะ เยอะ เอาเอาเอาไว้หลอกคุณต่อตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาสิ อืม
ถ้าเลเจนด์มันดีอะ เท่เลย ลายหลอกลายหลอกตัวเองก็ดีหลอกตัวเองก็ดี ฮะ แตก หลบมาเหมือน
เฮ้ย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  <laughs> ทำไรอะ
มันเหมือนเหมือนฮอกเลยวะ เหมือนท่าเหมือนตัวมันมอที่ผมเล่นเมื่อกี้ เนี่ยเห็นปะ
นี่
เหมือนฮอกเลย
ก็มันสามสไตล์ในสไตล์เดียวกันนะครับ
ไม่แต่ฮอกมันคือความสามารถพิเศษของมันปกติเวลา dash ถอยหลังอะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ใช่ปะแต่ว่าถ้า dash ปกติอะคนปกติมันจะถอยหลัง แต่เนี่ยมันอยู่แบบนี้ มันเป็นท่าประจำตัวของ สายฮอกอะ เนี่ยปกติ perfect dodge ไม่ได้นะมันได้แค่หลบธรรมดา มันเป็น ability พิเศษ อย่างโกงอ่ะ นี่ก็เหมือนมีฮอกอยู่ในหน้านี้ด้วยนะ อะไรรู้รู้ ไปละ
เอ้ยเอ้ยไปไหน
มันดีมันมันเดินตามไปละมันเดินรู้อะ เดี๋ยวไปเล่น second piece กัน
อ่าเดี๋ยวโอเค เจอกัน second page เอาละครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวใครอยากให้มี part สองเล่นกับน้อยก็คอมเมนต์ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยถนัดเล่นเกมพวกนี้อยู่แล้วนะครับ คือเกมต่อสู้เกมต่อยมวยเกมยิงปืนอะไรเนี่ยคือ
บึ้มบึ้ม
กากมากเลยนะครับ ก็โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมหนีเกมผีมาเล่นเกมต่อยมวยนะครับ คลิปนี้ก็จะลงคลิปหลังเกมผีเนาะโอเคครับผมเจอกันนะครับ